สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอาหารให้ ต้นไม้ในกระถางของเราดีกว่านะคะ ยายแอ้วก็นำเปลือกไข่ที่ล้างสะอาดแล้วก็นำไปตากนะคะ ให้แห้งแล้วก็มาป่นนะคะ เอามาบดในครกนะคะ ครกหินนี่แหละค่ะ ก็ตำให้ละเอียดนะคะ ตำให้ละเอียดเราจะเอาไปใส่ใน ต้นไม้ของเรานะคะ ต้นไม้ในกระถางในบ้านนะคะ วันนี้ว่างๆค่ะมาทำ อาหารให้ต้นไม้กันนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ เปลือกไข่ก็อุดมไปด้วยแคลเซียมนะคะ ช่วยบำรุงให้ ต้นไม้ของเรา งอกงามดีนะคะ ใบเขียวนะคะ ไม่เชื่อลองดูนะคะ ต้นไม้นี้รอดมาจาก ซัมเมอร์ที่แล้วนะคะ ตอนนั้นน่ะมันตายหมดแล้วนะคะ ยายแอ้วก็มาทำให้มัน งอกขึ้นมาใหม่เห็นไหมคะ สวยงามไหม ค่ะ เห็นไหมคะ มัน มันงอกหน่อขึ้นมาแล้วนะคะนะต้น ต้นลิ้นมังกรเนี่ย พันธุ์นั้น พันธุ์ พันธุ์อะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่าซื้อมาจากในห้าง ตอนที่ไปอยู่สวีเดนนะคะ ให้สามีที่บ้านดูแล เขาก็ดูแลไม่เป็น ตอนกลับมาใหม่ๆ มันก็จวนจะตายแล้วล่ะค่ะ เอามาบำรุงรักษาใหม่นะคะเนี่ย ต้นอันนี้ก็เหมือนกัน ตอนนี้ใบเขาเขียวสวยมากเลยนะ เจ๊แอลก็ใส่ทดลองดูนะคะ ทีแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ผล มันได้ผลดีนะคะ ก็เลยเอามาแนะนำให้เพื่อนๆทำกันนะ มันจะไม่มีกลิ่นเหม็นในบ้านด้วยค่ะ ไม่ใส่สารเคมีนะคะ ก็แค่เปลือกไข่ ที่เรารับประทานแล้วนะคะ เอาไปตาก เอาไปล้างน้ำซะก่อนนะคะ ให้สะอาดแล้วก็ไปตาก ตากในบ้านนั่นแหละ แห้งแล้วก็มาป่นอย่างที่ที่ยายแอลทำนะคะ เดี๋ยวยายแอลจะโชว์ให้ดูนะคะว่าทำยังไงเวลาใส่ ค่ะ เวลาเราจะปลูกอะไรเราก็ต้อง ไปหาข้อมูลนะคะ ว่าการดูแลรักษาเป็นยังไงนะคะ จะทำให้ต้นไม้ของเรา รอดนะคะ ตอนนี้ยายแอลก็ใส่ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เปลือกไข่ป่นนะคะ ลงไปรอบๆโคนต้น เดี๋ยว เอาโรยเสร็จทุกต้น แล้วยายแอลก็จะมา กลบดินเขาอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ ซึมซับเข้าไป ค่ะนี่เป็นต้นคลาสซูล่านะ ต้นใบเงินของยายแอ้วที่ปลูกใหม่นะคะ ก็กลับมาจากสวีเดนมันเปื่อย <laughs> มันเปื่อยเขารดน้ำเยอะนะคะ ตอนนี้มันก็เริ่มจะงอกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คิดว่ามันได้อาหารและการเอาใจใส่จากเราค่ะ มันก็เลยงอกขึ้นมาทุกอย่างเลยนะคะ เห็นไหม การดูแลเอาใจใส่นี่สำคัญมากเลยนะคะ ถ้าเรารู้ใจต้นไม้ ต้นไม้ก็จะอยู่กับเรานะคะ แล้วก็งอกงามดีนะคะ นี่เห็นต้นต้นลิ้นมังกรเนี่ย พันธุ์นี้นะคะ จริงๆแล้วมันงอกยาก มันมันจะตายอยู่แล้วนะ ยายแอ้วก็ดีใจมากนะที่มันกลับคืนมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า เอ่อ มันตายไปหลายต้นแล้วค่ะ ต้นสวยๆที่ขอบเหลืองๆใบเขียวๆนะ พันธุ์นั้นนะมันก็ตายนะคะ เนี่ยเวลาเราใส่เปลือกไข่ลงไปแล้ว เราก็พรวนดินนะคะ เอาดินกลบ เอาดินกลบแล้วก็ถ้ามันแห้งมากก็รดน้ำนะคะ อย่ารดน้ำเยอะนะคะ ต้นต้นคลาสซูล่าเนี่ย ต้นใบเงินเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการน้ำเยอะนะ แฟนคลับของยายแอ้วเนี่ย ก็ถามมาเยอะว่าเขาปลูกแล้วมันไม่ค่อยรอดนะ มันไม่รอดจริงๆค่ะ ถ้าถ้าไม่รู้ใจนะ แต่ถ้ารู้ใจนะ แค่ทิ้งไว้นะ ริมหน้าต่างให้มีแดดส่องถึงนะคะ แล้วก็รดน้ำบ้างอาทิตย์ละครั้งสองครั้งแค่นั้นเอง เขาก็จะเติบโตเองนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยลงไปด้วย บางทีก็ปุ๋ยธรรมชาติแบบนี้จากเปลือกไข่เนี่ยค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ก็มีเวลามากขึ้น งานก็ไม่ได้ทำนะคะ <laughs> อยู่เฉยๆ <laughs> ต้นต้นนี้นะคะ มาจากเพื่อน เพื่อนคนจีนนะ ต้นยาวๆนั่นน่ะ ต้นใบยาวๆ และก็อันนี้ก็จะเป็นต้นเศรษฐีค่ะ ไม่ได้อยู่ในบ้านนะ อยู่หน้าประตูค่ะ อยู่หน้าหลังประตูหลังบ้านนะคะ ก็ปล่อยให้เขาตากฝนตากลมหนาวนะคะ ก็เนี่ยพวกที่ยังเหลืออยู่ก็ยังไม่ตายนะคะ หิมะก็ยังไม่ตกเลยที่ลอนดอนเนี่ย ต้นเศรษฐีของยายแอ้วนะ ปกติหน้าร้อนเขาจะสวยมากเลยเนี่ย ก็เอามาอัปเดตให้ดูเฉยๆนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เขาเลย เพราะว่าไม่ได้บำรุงช่วงนี้ค่ะ ต้น ต้นที่อยู่นอกบ้านไม่ได้บำรุงอะไรเขาเลย เขาก็จะอยู่ตามธรรมชาติแบบนี้นะคะ ก็ฝนก็ตกลงมาไม่ต้องรดนะ มีดอกขึ้นมาอยู่ค่ะ แต่มันไม่ค่อยสวยเหมือนตอนหน้าร้อนนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นไม้สภาพเสื่อมโทรมหลังบ้านไม่ ไม่ได้สนใจก็ไม่ได้ตกตัดแต่งเขาเลยค่ะ ปล่อยตามธรรมชาติเลยนะคะ ก็หวังว่า เขาจะรอดชีวิตไปจนถึง ฤดูต่อไปค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็งอกงามดีอยู่นะคะ แต่มันไม่ได้ตัดแต่งนะคะ ต้นเศรษฐีเนี่ยค่ะ ปลูกแล้วก็จะ ดีค่ะ นี่ก็ เนี่ยไหนๆอัปเดตแล้วก็เลยอัปเดตให้ดูหมดเลย อันนี้ก็เป็นต้นพลูด่างในห้องนอนนะคะ ก็ งอกออกมาสวย อันนี้ก็ ค่ะคลิปนี้ยายแอ้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์จากการรับชมนะคะ ก็ทำปุ๋ยจากเปลือกไข่ค่ะ นะคะทำได้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ